ในวันที่น่าเบื่ออย่างนี้นะครับทุกคน มันควรจะหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแก้เซ็ง แล้ววันนี้เนี่ย ผม Daniel Story ขอนำเสนอ
อื้อหือ
วันนี้ว่าทุกคน
รถดริฟต์
comeback comeback นะครับ วันนี้เชฟเควินเนี่ยหาของเล่นมาให้ผมเสียตังค์เล่นๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ย
อันนี้คือชุดแต่งนะเป็นมีไฟด้วยนะใส่คันนี้
คุณก็หาอำนะครับ มันเป็น part ของไอ้บัตแตงที่ผม
ชุดนี้ถ้าใส่คันนี้ก็เดี๋ยวคิด1,500พอพร้อมติดไฟให้ด้วยนะฮะอันนี้มีไฟ LED
ทุกคนเข้าเรื่องหลักก็คือวันนี้เนี่ยเชฟเควินเขาไปหาของเล่นมาให้ผมอีกแล้วทุกคนที่จริงไม่ใช่แค่ผมหรอกก็ตอนนี้ก็ลามกินเล่นกันทั้งกรุ๊ปแล้วนะ ซื้อมาเล่นกันทั้งแก๊งแล้ว เพราะว่า มันราคาไม่แรงนะทุกคนมันประมาณเท่าไหร่นะลูกพี่
500มีทอน
500มีทอนนะครับผม
สนุกได้ทั้งบ้าน
อย่างหนึ่งทุกคน คือมันดูเหมือนจะเป็นรถบังคับไว้หลอกขายเด็กแหละ แต่ผมกับลูกพี่ซื้อมาลองเล่นแล้ว มันสนุกดีฮะแถมมาเล่น multiplayer คือเล่นหลายๆคนได้
คือถ้ารถของเล่นคลาสเนี้ยถ้าย้อนไปแล้ว10-20 ปีก่อนนี่น่าจะ
ไม่เป็นไปไม่ได้นะ
ไม่มีแน่นอนครับราคานี้แต่นักยุคนี้ราคาเนี้ยถือว่า โอ้โห
โอ้ยคุ้มนะทุกคน
ทำคุ้มมาก
อย่างวันนี้ให้ลูกพี่ยกตัวอย่างแล้วกันสักคันหนึ่งในกล่องเนี่ยหยิบมาสักคันนำเสนอคันไหนดี
เอาเป็นสักตัวนี้เป็น เอาเป็น Dodge Challenger ดีกว่า
อันนี้ Challenger นะครับ
สำหรับคนที่ชอบสาย
Muscle
Muscle Car American Muscle Car เอ๊ะ
เอ๊ะผิดฝั่งไหม <laughs> นี่นะครับ
โอ้โหเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสาย American Muscle Car นะฮะ เห็นไหมคือตัว
Muscle เหมือนกันนะครับ
จะเป็นรถที่แบบว่าไม่ได้ซิ่งเท่าตัวนี้เนาะตัวนี้จะซิ่งกว่าเห็นสังเกตความซิ่งอ่ะ
ซิ่งกว่าคือยังไงลูกพี่อันนี้ต้องให้ลูกพี่เขา
ก็จะเดาว่านะจากดูจากการแต่งแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นรถเก๋งจริงๆคันนี้ก็น่าจะเป็นสาย drift สายซิ่งนะจะเป็น
แบบเคนบ็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรก็ว่าไปอันนี้ล้อแม็กยังดูเดิมๆอยู่ อาจจะมี
ดูเป็นรถถนนนะ
ดูแบบยังไม่ได้ซิ่งสักเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวนี้จะมีเหมือนมีโช้คอัพด้วยหน้าหลังหน้าหลัง นะตัวนี้จะไม่มีตัวนี้จะแบบ
ตัวนี้จะดาดเลย
ทางเรียบดิบๆเลย
และอย่างหนึ่ง body ก็ไม่เหมือนกันลูกพี่ลองจับไปดูหน่อยเดี๋ยวให้เชฟเควินเราจับไปดูนะครับทุกคนคือ body เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
body นี้จะเป็นเหมือน body ที่เหมือนรถบังคับทั่วไปนะรุ่นเหมือนเขารถบังคับรุ่นพี่แล้วกันที่สามารถดึงสลักแล้วยกออกมาได้
เดี๋ยวให้ดึงให้ดูแล้วกัน
ยกให้ดูนี่สลัก4ตัวนะ แล้วดูภายในนะว่าเฟี้ยวขนาดไหน ภายใน
จริงๆมีไฟหน้าหลังเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้จะเป็น
นี่เห็นไหมข้างในนี่แบบ
ในไฟ
อย่างเฟี้ยวข้างในก็เป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย
เป็น body โครงเหมือนแบบ
body โครงแบบนี้แต่อันนี้
เหมือนรถบังคับสมัยก่อนเลย
ไม่ได้อันนี้จะต้องไข ไขตัวน็อตหลายตัวอยู่ 4-5 ตัว 6 ตัว แล้วแต่นี่คือดึงสลักเปิดได้เลย แล้วก็จากที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะโมได้ด้วย โมมอเตอร์โมอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าไม่ยากน่าจะคล้ายๆกับรถกระป๋องสมัยก่อนนะ
เพราะเราก็ลองแงะดูมาครับทุกคนคือมันน่าสนใจดี
เออ คือ ก็เล่นขำๆเล่นๆได้อยู่นะโอเค
แล้วก็มีหลายโมเดลมากเลยนะจริงๆมันไม่ใช่แค่นี้ทุกคน
หลายโมเดล มากๆนะฮะ
คือร้านอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกัน
โอเคส่วนใครชอบรถเต้าหู้ก็จะเป็นรุ่นนี้ยศรถเต้าหู้
แต่ อุ้ยมีทั้งเต้าหู้อันนี้ของ
ทาคุมิ
อันนี้ไอ
อะไรนะ RX-7 แล้วก็รถเต้าหู้
ไหนๆก็มาขนาดนี้ละนี่ดูด้านหลังนะครับ
ดูข้างนอกมันอาจจะดูแบบดูเหมือนของเล่นหน่อยนะมันก็ของเล่นแหละแต่ว่าตัวจริงๆมันอาจจะดูดีกว่าในรูปแหละ
อย่างกล่องเนี้ยแบรนด์นี้ก็จะมีเป็นพวก
กล่องนี้
RX7 ตัวนี้ Savanna แล้วก็ม
ซาวาน่าสวีย
Tuno 86 นะครับทุกคน
ทูโน่ AE86 เรียกว่า AE86 อันนี้ดีกว่า
บอกเลยว่าทุกคนมันสนุกจริงๆคือ ผมไม่นึกว่าไอของเล่นราคา 500 มีทอนเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดนี้ คือผมเองก็
คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะเล่นได้มันขนาดนี้แล้วถึกขนาดนี้ดีกว่าในราคานี้นะ
คือนอก
เมื่อก่อนนี้ราคานี้300นี่บอกเอาจริงๆเปิดเครื่องก็เล่นแป๊บเดียวพังแล้ว
300แต่ก่อนไม่มีหรอกนะ
ไม่มีนะ
และอย่างหนึ่งคือเรา หาซื้อของพวกแบตอะไรมาเปลี่ยนก็ได้นะ
ใช่ Shopee มีหมด
บอกเลยว่าเป็นของเล่นที่น่าสนใจ เอ้ยแต่ลืมไปเลยเรามีสนามนี่หว่าลูกพี่
เดี๋ยวเราเอาคันนี้วันนี้เราจะลุยคันนี้
อันนี้รถผมนะทุกคนลืมบอกเลยอันนี้ผมเพิ่งได้มาเพราะว่า
วันนี้เราเอาคันนี้ไปแข่งกับ Porsche 911 แล้วหน่อยนะครับ ตอนนี้ Porsche 911 ก็คุมสนามอยู่
อ๋อใช่เหรอใครขับอ่ะ
ผมเนี่ยแหละ
โอ้โหคุณเกินไปเก่าอีกแล้ว โอเคทุกคนพองั้นก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปที่สนามกันดีกว่าไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับตัดภาพมาที่สนาม handmade ของเรานะครับทุกคนบอกเลยว่า จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็ใช้ไม้กั้นแล้วก็ตัว พวกยางอะไรพวกนี้ก็ที่เท่าที่จะหาได้ ส่วนใครไม่มีก็เอาเป็นเทปแบบตอนแรกพวกผมก็เล่นเทปกันนี่แหละจนแบบ แล้วค่อยขยับมานะครับอันนี้เป็นเทป แล้วตามด้วยไม้กั้นห้องโซนต่างๆ พร้อมไหม นี่นะครับมาแล้วเพิ่งแกะกล่องมาลองเลย
นี่ของใคร
อันนี้ของผม อันนี้เป็นทูโน่นะครับทุกคน AE 86นะไป test เลย test เลย อันนี้ใส่แบตไซส์ไหนครับเนี่ย
อันนี้แบต 1,500 มิลลิแอมป์นะฮะ
แบตเบิ่มๆนะครับไปลอง
อู้
เต้าหู้เหรอ
เต้าหู้
ใช่
รถเต้าหู้ อุ้ย
เฮ้ย ไปครับผมไปครับตอนนี้ AE 86
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ต้องลองเชิงสนามก่อนนะครับอันนี้ ไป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  นี่ผมเอา น้องเชลบีออกก่อนเอามัดแตงออกก่อน ไปครับไปครับตอนนี้ มา สักรอบแบบตั้งใจปึ๊บ
เอาใหม่เอาใหม่ ปรับ speed
ลองปรับโลดูเผื่อง่ายขึ้น
โอ้นี่แรงกว่าเดิมอีก ขอฝึกแป๊บนึงโอเค เริ่มใหม่ มันแรงว่ะ
เกี่ยวกับฐานใหม่แล้วป่ะ ฐานเรากำลังดีขึ้น
สูตรเยอะไปหน่อย
โอ้ เกือบได้แล้ว
ต้องสองเรือไม่หรอ
ไม่เกี่ยวเราไปชนมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่ไม่ชนพี่จะชนไม้อยู่ดีอ่ะ
เออพี่ไม่ชนนี่ก็ชนไม้อยู่ดี
มันมีพื้นที่ที่จะแบบว่า
โอ้โหนิดเดียว
โถกันชนเพิ่มมา2 นิ้ว ไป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  โอ้โห ไปไป จริงถ้าแบบพิ้วๆนะ จริงๆสนามเนี่ยมันจะไหลมากทุกคนเพราะอันนี้เราก็ทำเล่นกันมา 2-3 วันแล้วนะ ไปไปไป รถติดนะครับยังหาองศา แล้วก็ปรับตัวเข้ากับรถอยู่ คือแต่ละคันน่ะทุกคน dynamic การขับอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันเลยนะแล้วก็ตัวจอย controller ก็ด้วย
นี่แหละ
ถ้าคันนี้ผมว่า drift มันสุดนะผมชอบดอทเพราะว่า dynamic น้ำหนักรถมันเยอะไงเวลา drift อะไรพวกนี้มันจะ พอน้ำหนักตัวรถมันเยอะมันจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งเวลาขับ
มันก็จะ ยึดบนขวาก็ได้
ขนาดแบบไหน
เห็นไหม
เหมือนกันแหละ
ลุงเขา ไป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  โว้โว้โว้
เห็นไหม
โอ้ ไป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  อุ้ยโถพ่อหนุ่ม มาแล้วครับไอ้86ปาดอีกโค้งหนึ่งปึ๊บสวยไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ ไปไปไป
ต้องแบบนิดนึงอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วเอาติดโค้งเอาไหมเอาไหม ไป และในวันหยุดวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ มาฝากทุกคนก็บอกเลยว่าสนุกจริงๆนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันดูนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปวันหยุดของพวกเรา ใครที่อยากให้หาของเล่นอะไรมาก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวลองหามาเล่นไปละเจอกัน